สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์มาเข้าป่าค่ะ วันสงกรานต์นะคะ อยู่บ้านเซ็งๆเลยมาเข้าป่ามาหาเห็ด นะคะ ที่ป่าเฉลิมพระเกียรติช่องจอมค่ะ กับเชิงค่ะ อ่า มาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเจอว่าครูทัศน์เจออะไรตื่นเต้นมากเลย มาดูกันค่ะ มาดูเลยค่ะ มาแล้วนะคะ นี่เห็นอะไรแวบๆไหมคะ เห็นอะไรแวบๆไหมคะ นี่ค่ะ มาเจอเห็ดระโงกเหลืองค่ะ นี่หมู่หนึ่งเลยหมู่ใหญ่เลยค่ะบานกันแล้วด้วย เสียดายเสียดายมากเลย บานกันเยอะเลยค่ะอืมก็มีพอมีดอกตูมอยู่นะคะ อ่าหมู่นี้กี่ดอกดีหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองค่ะสิบสองดอกค่ะ เดี๋ยวเราจะดูอีก ว่าจะเจออีกไหมค่ะ เรามาเก็บเห็ดกันค่ะ มาเก็บกันเลยนะคะ มาเริ่มเก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกแรกค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเก็บแล้วต้องอเอาเชื้อเขาไว้ด้วย ไว้ที่เดิมเดี๋ยว ปีหน้า หรืองวดหน้า ถ้ามีฝนเราก็มาอีกค่ะ ดอกที่สองนะคะ ดอกที่สองค่ะ วันนี้ถือว่าหมานหมานหมาน หมานเลยค่ะ ไป ค่ะ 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 ตัวนี้ดอก ตัวนี้ดอกบานแล้วค่ะ บานแล้วทำยังไงเขาบอกว่าให้หักขาเอา ระวังให้เป็นระเบียบ ไม่งั้นได้มันจะหัก ผุกันเลย เอาเชื้อเขาไว้ที่เดิมค่ะ ทานได้อยู่นะคะเพิ่งเพิ่งบาน สิบสองดอกโชคดีถือว่าโชคดีค่ะมายามบ่าย ค่ะ หมานหมานหมาน เสียงธรรมชาติค่ะ ตอนนี้จักจั่นเรไรกำลังร้อง วิดีโอสั้นๆก็ได้ ว้าว ดู
โอ้
ถ่ายวิดีโอ
โอ้
มาค่ะ
ย
วิดีโอเลยใช่ไหม
โน่
นี่ค่ะ มาโชคดีอีกแล้วค่ะ โชคดีอีกแล้ว เห็ดละโงกขาวค่ะ โอ้ยโชคดีจังเลยหมัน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  หมัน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 ค่ะหนึ่งดอกเมื่อกี้เก็บไปแล้วหนึ่งนะคะนี่ดอกที่สองค่ะ ดอกที่สอง ดอกที่สามค่ะ อ่า เกิดอีกนะคะ
อันนี้ปลาเห็ด
แต่นี่ละโงกละโงกขาวค่ะ
ที่ไหนนี่ ป่าที่ไหน
ป่าเฉลิมพระเกียรติค่ะช่องจอมค่ะ
สุรินทร์
กราบเชิญค่ะ ว้าว นี่ค่ะนี่ค่ะอีกค่ะ นี่อีกค่ะตามมาเลยค่ะ โชคดีจังเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะอีกสองดอกค่ะ
อืมกำลังจะจูม
โชคดีจังเลยโชคดีปีใหม่ค่ะ ปีวันสงกรานต์ คุ้มๆค่ะออกจากบ้าน ออกจากบ้านมาหาเห็ดค่ะอยู่ในบ้านไม่ได้ค่ะโควิด เข้าป่าดีกว่าค่ะ ว้าว นู่น
อืม อู้
นู่น
อืม
ว้ายว้าย นี่ค่ะอีกค่ะ
เออ
ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวค่ะใส่ตะกร้าก่อนนะคะดูในตะกร้า ดูในตะกร้า มาดูอีกค่ะนี่ อีกค่ะนี่ โอ้ยเกือบบานทิ้งเลยอ่ะ เกือบบานเลยเนี่ยเนี่ย ว้าวว้าวเนี่ยค่ะอุ้ย
อืม